ยาโรสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคลิป stream ครั้งนี้นะครับเกิดขึ้น live stream ครั้งที่ 8 ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมมี8 2รอบเพราะว่า9แต่อย่าไปสนใจกันครับเกมนี้เกิดขึ้นใน live stream ของ YouTube นะครับผมตัวของ YouTube ตอนนั้นผมยังไม่มีตัวของ Twitch ที่เป็นค่ายม่วงอะฮะก็เลยมาไลฟ์แค่ใน YouTube นี่ก็จะเป็นย้อนหลังครั้งแรกที่ผมเจอกับคนดูนะอาจจะเป็นครั้งแรกที่ตื่นเต้นมากๆเลยแต่จริงจะมีอีกช่วงหนึ่งคือช่วงหลังนี้ผมก็จะมีคนนึงเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนไปเล่าให้ฟังอีกคลิปนึงแล้วกันนะ
ถ้าเป็นแค่เกมก็น่าจะได้นะไอ้หน้าจอแค่เกมมาเป็นเป็นบายได้ ของโปรส้นตีนมันเกิดขึ้นจริงวันนี้ท่านผู้ชมอาจจะได้มองแบบเต็มจอแหละ จริงๆอยากหาวิธี stream ใน Twitch ที่หนึ่งเพิ่มมาแต่ว่าไอ้อย่างเงี้ยไอ้มันบังนี่หว่าไอ้อะไรวะไอ้คอมเมนต์มันบังดูเล่นปรับขนาดให้มันเล็กลงหน่อยนะ ประมาณนี้ โอเค
Huh? <laughs> Yeah, boy.
โอ้ my god เปิดมันก็เจอเลยเหรอวะ อือ อี อุ้ยลุงอุ้ย มาต่อเอ้ยลุง ไก่ปูกูไป ไก่ปอนมอนตู สวัสดีเพื่อน โทษทีวะแต่ว่ามันต้องจะเป็น นะ แล้วกูมีปืนอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย ปัดเรื่องนี้ดีกว่า มีบล็อกอ๋อบล็อกไม้เหรอ เอ้า อ๋อ ผมเมาส์อยู่อีกจอ เป็นประมาณนี้น่าได้ละ เล่นยากเลยกูคราวนี้ เหมือนจะมี perk อะไรสักอย่างหนึ่ง perk แล้วก็ perk อะไรสักอย่างอีกหนึ่ง perk แล้วก็มีแมวแล้วอะไรสักอย่างอีกหนึ่ง perk ไม่รู้สัก perk อะรู้แค่3 perk เอ้ยรู้แค่ perk เดียว <laughs> เหมือนเมื่อกี้เลย เอ้ยเป็นช่วยละ ถึงว่าตัวตลกมันบังคับหนึ่งทีปะตอนเจอแล้วแบบวิ่งไม่ทันของผมเหมือนต้องฉีกเข้าวางไม้ มั่ว ไม่รู้อะไรมั่ว มีใครไปช่วยปะวะ แต่เหมือนตัวหลบมันเดินไปอยู่อะ เดี๋ยวไปช่วยเองก็ได้มั้ง เดี๋ยวไปช่วยดีกว่า เผื่อเจอเพื่อนเราที่คิวด้วย ไม่หมูจะเต้นกันอย่างวะเมื่อกี้มันยังวิ่งเลย โอเคโอเคถือว่าโชคดีเรามาช่วย โอเคขอบคุณครับ แล้วกูวิ่งเลยปะเพื่อนฮิวให้เราวิ่งเลย ไม่ดีไม่ดี เพื่อนไม่ฮิวเหรอ ถ้าเพื่อนไม่ฮิวเราจะกลับไปปั่นเครื่องต่อนะ เข้าตู้ มีฮิวในตู้เหรอ เพื่อนเจ็บอยู่วิ่งมา อ๋อเดี๋ยวไว้มาซ่อมต่อให้ขอบคุณมาก แป๊บนึงนะไอ้ตรงนี้มันจะเปิด ลงมาเลยพี่อย่าเดินลงเอง ไม่เคยปั่นไงวะ ตรงนี้ไม่มีเอาไว้ไปแน่นอนดู มีเครื่องหนึ่งเครื่องอ๋อโอเค ลืมดูเพื่อน sorry sorry twice แล้วนั่นเข้าตู้ไม่หยุดเลยวะ มันจะตู้เลยเจ๊โอเคทวายไปช่วยฮะ ใจบุญสุนทานคนดีสีสังคม โอ้สวัสดีทุกคนสวัสดีครับแป๊บนึงนะอุ้ยมีคอมเมนต์แล้ว แชท มึงอย่าบังดิขอร้อง กดล่าง skill อ่ะ กดยังไงฮะ <laughs> กดยังไง สวัสดีท่านผู้ชมคนใหม่คนดูนะครับผมกดล่างตรง skill check อ๋อ skill check โอเคฮะ ก็จะเห็น ฆาตกร6วิใช่ไหม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> กู ไปไม่ถูกเลยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม ว้าวเป็นคนแรกเลยนะที่ผมมาคุยกับผมวันนี้จากสอบความรู้นะครับคือจริงๆแล้วผมอะ ไม่รู้ skill อะไรเลย <laughs> รู้แค่มีแมวอะแล้วก็ โอเคมีแมวแล้วมันจ้องเราเราเห็นมันเอ้ยมันเห็นเราแล้วแมวมันขึ้น ไม่โดนยากป่ะท่านผู้ชม เบคที่แอบตู้โดนไปแล้ว กูโดนอีกแล้ว โดนแล้วปะ โดนแล้วปะ อ๋อฮะ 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 อ๋อฮะ
Surprise, motherfucker. Huh?
อ๋อฮะมันมองใครวะ โอเค โอเค คือตอนนี้ผมอยากรู้มากเลยว่าคนที่มาพิมพ์แชทบอกผมอะยังอยู่ไหมครับโซคู <laughs> อยู่ปะคือผมแบบ ได้แชทคนแรกอะที่เป็นคนไทย <laughs> คนแรกที่ช่องเรานี่เป็น ไม่ใช่คนลาวเอ้ยไม่ใช่คนไทยด้วยเป็นคนลาวเนาะตอนนั้น เขาพิมพ์มาว่า FC จากสป.ลาวครับแล้วก็กลับไปเลย แต่ก็แบบ เป็นเรื่องที่รู้สึกดีเหมือนกันนะ โอ้อ๋อเป็นผู้หญิงเหรอครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้แล้วคือแบบยังอุตส่าห์เข้ามาดูแล้วเป็นช่องที่แบบไม่มีใครดูเลยอะ ไฟฉายไว้เอ้ย อ่าฮะ อ่าฮะทำไมจะมาจ้องหน้าไปดิ โอ้ ได้แล้วพี่ ผมช่วยอย่างนี้เลยนะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะเองไม่เอาทรงแล้วเหรอพวกเองไม่เอาทรงแล้วเหรอ โซคูนี่ น่าจะเคยต้องเคยเวลาน่าจะเล่นเล่นไปช่างพอสมควรเลยนะเนี่ยดูชื่อ skill ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมานั่งเล่นเล่นเล่นเดดบายก่อนแล้วก็ กะว่าจะไปนั่งทำเกมให้หลัง อืม บางทีก็เริ่มสงสัยแล้วว่าจะปั่นกันต่อไหมวะเพื่อน โอเคล่วงไปแล้ว ไม่ต่างจากผมหรอก <laughs> แต่เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบโหมดใหม่คนก็เลยแบบว่าทิ้งไม่เอาทรงละ ผมก็เจอฆาตกรแล้วก็หน้าไม่เกิน3 วิก็ล่วงแล้วล่ะคุณโซคูได้ลองโหมดใหม่ยังครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันเข้ามาตอนไหนแต่ว่าผมเห็นวันนี้เห็นว่ามันมีโหมดนี้ก็เลยแบบก็ลองเข้ามาเล่นดูอย่างที่เห็นนะรู้จักแค่ skill เดียวอีก3 skill ก็คือไม่รู้ skill อะไรเลยเล่นไปนะทไว้ทไว้สองทไว้หนึ่ง ตู้ สู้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 กูไม่สู้มึง อย่า อย่าได้ผมเลยครับพี่ หนึ่งที หนึ่งทีไม่มีไม้ ไม่มี ไม่มี ตรงนี้ไม่ใช่ประตู เรียบร้อยอ่ะ เอ๊ะ ผมจะจดไว้เลยว่าคุณโซคูนี่เป็นคนแรกเลยที่มันนั่งดูช่องผมเลยแบบว่านั่งคุยจริงๆเป็นคนแรกเลยเนี่ยนี่คือ ผมไม่รู้คุณโซคูไปได้ยังแต่ผมขอถามเลยได้ป่าวว่าทำไมกดมาดูช่องผมแล้วแบบมานั่งแบบว่าคุยกับผมเนี่ยแบบอยากรู้จริงเลยช่องมันโล่งมากเลยเนาะแต่ก็ ขอบคุณคุณโซคูมากเลยนะครับที่มาคุยกันวันนี้ถึงแม้อาจจะไปกันแล้วแล้วขอบคุณล่วงหน้าไปก่อนเลยแล้วกัน เอ้ยเช้าวันนี้ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะมีคนมาคุยด้วยหนึ่งครั้ง ครั้งแรกเลย โอเคมีกำลังใจแล้ววันนี้ <laughs> ถึงภาษาญี่ปุ่นเลยฮะ น่าจะฝึกภาษาญี่ปุ่นให้ได้มากกว่านี้ ข้างบนหรือเพื่อน ขอร้องเลยว่ะเองเล่นกันดีๆเหอะข้าอยากจบเกมแล้วได้ปะ อือฮึ อือฮึแล้วมันหมั่นไส้กูไงประเด็นอะ เอ๋ แล้วก็ล่วงเลยปะไม่น่ามีอะไรไอ้นี่แหละ ก็ตู้ ยอมปะพูดตรงว่าเหนื่อย เหนื่อยโคตรเลยปะ โอ้ยมันจะเสร็จแล้วไปแค่นี้เถอะ ขอร้องเถอะอยากออก ขอร้องเถอะอยากออกมากเลย มันนี่ไง skill ที่เขาพูดถึง จริงด้วย ตกใจทำไม เองทำอะไร ไปเครื่องบนต่อดีกว่า โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาดิ ไอ้ทวายยังปาดแบบชิวจะป่ายเลย กูไม่ง แต่ว่าขอร้องออกที่นี่เหอะพวกเองเล่นกันแบบมึงปาโดนขวดไป10 กว่าขวดแล้วอะอุ้ย เอ้ย เองเอาดีๆตัวน้องอะไรมาเลยดิ ขอร้องเหอะช่วยช่วยกูก่อนได้ปะคือแบบจะเล่นไงก็ขอร้องช่วยช่วยหน่อยช่วยช่วยช่วย ขอร้องเหอะวันนี้คือแบบขอได้คลิปแล้วไปเลยได้ปะขอได้คลิปแล้วไปเลยได้ปะ โอเคขอบคุณครับ เล่นกันไปนะเล่นกันไปนะ โอเค คุณทำอย่างนี้ไปทำไมอ่ะ ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ เออสวัสดีโอเคเรามีกันนะ ไปละไก่ปู <laughs> เราเป็นมิตรกัน เราเป็นมิตรกันฉันดี มิตรกันฉันดี ไอ้ กูอยู่ข้างบนหัวนี่แหละกูไม่ไปไหนหรอก เอาหาไม่เจอ เดี๋ยวนี้ โป๊ ปฏิบัติการรับแอบออกไม่บอกเธอ เฮ้ย เฮ้ยเจอ เฮ้ย ฮึบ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  แฮ่ แฮ่แฮ่แฮ่ X D X D ฮ่าฮ่า เอ้ยช่วยเปิดช่วยเปิดช่วยเปิด โอ้ยประตูเปิดประตูเปิดประตู ขอบคุณครับเฮ้ยไอ้เหี้ยจะหันหลังไปมองเฮ้ย ในที่สุด โชคโลกก็มีคนอยู่เป็นทันทีใจที่ไหลแล้ววะจริงๆผมจริงต้องรับคนดาวคนนั้นด้วยนะแต่แบบเหมือนเขามาพิมพ์แป๊บนึงแบบว่าให้กำลังใจแล้วก็ไป <laughs> ขอบคุณคนนั้นมากเลยเนี่ยจริงๆอยากทำเรื่องของคนนั้นมาก <laughs> จะตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลย โหมดนี้ชื่อโหมดว่าสลับความโกลาหลเนาะอ๋อคือ โอเค ผมจะอ่านชื่อคนคอมเมนต์คนแรกของช่อง
Yuki Soku.
คุณยูกินะขอบคุณท่านผู้ชมคนแรกคุณยูกิโซโคจะจำไว้แล้วกันเป็นคนแรกของช่องเราที่มานั่งพูดคุยและเล่นกับเจ้าของช่องนะ ลืมชื่อแล้ว
Yuki Soku.
ยูกิ ไม่ครับ100 วันมันเหมือนแบบหลักสูตรที่แบบที่จีนเขาสอนไม่ต้องเอาไมครับ100 วันยัดเข้าไปเลยมันของแท้ว่ะต้องรอบ้างแล้ววะเพิ่มไมครับ100 วันแล้วเว้ยโอเคครับสำหรับใน EP นี้ก็ขอบคุณคุณยูกิโซคูมากเลยนะที่อาจจะออกไปแล้วก็ออกไปแล้วล่ะแล้วก็ ท่านผู้ชมที่มารับชมแล้วกันครับเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
เอ้ยภาครอบแรก แล้วแบบเสียงมันหายลืมว่าไม่ได้ติดกับไมค์อ่ะตอนนี้ติดแล้วใช่ไหมโอเคอ่ะ โอเคครับสรุปแล้วคือจริงๆแล้วคุณยูกิโซคูเนี่ยเขาดูจนจบไลฟ์เลยนะฮะจริงๆแล้วอาจจะเพราะคอมเมนต์มันแบบเขาเรียกมันมี delay แต่เขามาอยู่จนจบไลฟ์ก็แบบ bye bye ค่ะขอบคุณมากผมก็เลยโพสต์ว่าขอบคุณครับอะไรประมาณนั้นเขา interact ตอบโต้มาแล้วว่าให้กำลังใจอยู่ก็ขอบคุณมากเลยคุณยูกิโซคูใน EP นี้จริงแล้ว EP นี้กะว่าจะลงวันพุธแต่ว่าเพราะว่าผมมันมีส่วนที่อยากตัดหลายส่วนนะแล้วก็อาจจะเพราะผมแบบไม่รู้ว่าต้องตัดส่วนไหนแล้วมันเหมือนอารมณ์แบบเกมบังคับผมไม่ชอบอ่ะมันเลยตัดนานเป็นพิเศษไอ้คลิปที่ผมแบบบางทีอยากตัดแบบตัดมั่วๆตัดซั่วๆตัดเฉยๆอ่ะผมก็ลงแบบเร็วเลยเว้ยแล้วตัดได้เยอะด้วยอาจจะผมไม่ชอบอะไรที่มันแบบเกมบังคับมันเหนื่อยอ่ะเพราะมันรู้ว่าเอ้ยอันนี้ต้องตัดมาต้องตัดอะไรแบบแต่แบบมันไม่ละเอียดมากพออะ โอเคครับผม EP นี้คงจบลงไปแล้วนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมอย่าเราเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมบ๊ายบายอย่าลง